สบายดีพี่น er. ้องบ้านเมืองทุกคนืันนี้ชิมาชอยจุนี่จองวามดี้เป็นทีดูนี่มาเบิ่งเลยโอเคมาตามดู

วูว่าแต่แสบไม่รีบรีโนแต่สาว้เลยแต่เศา <c oughs> แต่เชียร์เลย่านาะช่วยจุช่วยจุแมนมามา่าวะทางนี้เพื่อนกำลังเห็เดแจ่วได้เนาะนี่ก็เป็นตอนเช้าของวันที่เนาะหน้าตาเพื่อนยิ้มแย,ย้มแจ่มใสเลยบุหูมีความสุข <c oughs> ทั้งนั้นก็ทั้งชอยทั้งชิมไปน่เนาะมนชดเลยทีเนาะีกอย่างนะครับกินไนหมวก่วยวพ่อโตกับแปรเล ต้านโควิดนานนี้กลัวเพิ่มอะไรกลัวกลัวเพิ่มอะไรกลัวลอยมันก็โดนเขานั่งเจ็บนี่พ่อแม่พี่น้องครับสดๆครับกัดเป็นคำเลยพี่น้องเลิกเบอร์แสบเปรียง bắt đầu tàu vào rạp rừng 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 rừng

น้อพี่น้องเป็นได้อยู่เดียวอันนี้ตับเนาะอันนี้คืองใ้ปุยอะไรกันฮะยุ่งเก่านี่แหละพี่น้องใครเงียในเวียดนามนี่แบบนี้เลยพี่น้องนั่นกะห้ากะตื่นออกมาเลยเนาะทางนี้กะหากะตื่นเช่นกันนะพี่น้อง ช้าๆเลยพี่น้องตาเหกโมงเชานาะนี่บนนีสักกับเนาะกินแช่ๆให้พี่น้องเมืองในเระพี่น้องมาไทยกันแ้กินดาวอย่งบุ๋มโม่ดูนะแม่งว่นได้ินาน นี่ตับตับสิี่เราน่ <Nice. S 1> อสเป็ดแต่แซ่บเลยพี่น้องชดชดเลยพี่น้องบามีการต้มซอยมาเลยจับเลยพี่น้องบามีการผ่านน้ำห้อนอยู่ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดซับสไคร์กดไลค์กดแชร์ตติดต,ตามคลิปหนะ้าะบายเสริม